同学们好，老师叫นางสาวทัชนกดีเบา ชื่อเล่นว่าเหล่าชื่อฝ้ายนะคะ เหล่าชื่อฝ้ายมาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย วันนี้เหล่าชื่อจะรับผิดชอบในรายจะรับผิดชอบการสอนในรายวิชาภาษาจีน ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในรายวิชานี้นะคะก็คือ หนึ่ง นักเรียนออกเสียงและรู้ความหมายของคำศัพท์ สอง นักเรียนสามารถออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์ได้ค่ะ สาม ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนในรายวิชาอย่างสม่ำเสมอ สี่ นักเรียนมีความรับผิดชอบและส่งงานตรงเวลานะ โอเค จากภาพเราซื้อจะถามว่าเนี่ยในรูปเนี่ยผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะกำลังคุยโทรศัพท์ใช่ไหม เก่งมากค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เหล่าซื้อจะมาสอนในในบทที่หนึ่งคือ第一课喂你您找谁อ่า您找谁บทที่หนึ่งนะคะ แปลว่า ฮัลโหล คุณต้องการคุยกับใคร อืม โอเคค่ะ คำแรกก็คือคำว่า เว่ย เว่ย เว่ยนะคะ ก็คือถ้าเว่ยใช้เรียกเฉยๆนะคะ แต่ถ้าใช้ในการคุยโทรศัพท์เนี่ย จะออกเสียงว่าเหวย เหวย อืม แปลว่า ฮัลโหล กล่าวทักทายเวลารับโทรศัพท์นะคะ อ่ะ你们跟老师读อ่า อ่านตาม老师นะคะเหวย เหวย แปลว่า ฮัลโหล เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไปคำว่าหนิน หนิน อ่า หนิน แปลว่า คุณ อ่า อ่านตามเราซื้อค่ะ หนิน หนิน อืม เก่งมาก ต่อไปค่ะ คำว่า หนินหาว หนินหาว แปลว่า สวัสดี อ่า สวัสดี นี่ หนินหาว หนินหาวเนี่ย จะใช้กับ อ่า คนที่สูงกว่า คนที่แบบผู้อาวุโสกว่าเนาะ แบบใช้แบบสุภาพ หนินหาว ต่อไปนะคะ请问请问แปลว่าขอถาม那你们跟我跟我说อ่านตามเราซื้อนะคะ请问请问แปลว่าขอถาม อืม เก่งมากค่ะ ต่อไป อ่า ดูผู้ชายคนนี้เขาบอกอะไรแบบ เหมือนอารมณ์แบบคิดอะไรบางอย่าง แปลว่า 找找แปลว่า หา อ่านตามเราซื้อค่ะ 找找แปลว่า หา เก่งมากค่ะ อืม ต่อไป ในรูปเห็นไหมกำลังทำอะไรเอ่ยกำลังประชุมอยู่ใช่ไหมอ่ากำลังประชุม ประชุม ภาษาจีน อ่านว่าคายคุย คายคุย แปลว่า ประชุม แปลว่า ประชุม อ่า อ่านตามเราซื้อนะคะ คายหุย คายหุย ประชุม เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไปในรูปรูปคืออะไรนะ คือ ร่มใช่ไหม ร่มภาษาจีน ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ออกเสียงว่าหยีสานหยีสาน แปลว่า ร่มกันฝน ร่มกันฝน อ่า อ่านตามเราซื้อนะคะหยีสานหยีสาน ร่มกันฝน เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไป แมวนี่ทำอะไรนะ แมวเนี่ยแอบมองอยู่ใช่ไหมอ่า แอบมองอยู่ แอบมอง มอง ภาษาจีนอ่านว่าขั้น ขั้น แปลว่ามองหรือเห็นเนาะ อ่า น่ะ อ่านตามเราซื้อขั้น ขั้น แปลว่าเห็นหรือมองใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ อ่า ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้เห็นไหม ถือแว่นขยายมา อ่า ภาษาจีนคำนี้อ่านว่าข้านเจี้ยน ข้านเจี้ยน อ่า แปลว่า มองเห็น มองเห็น อ่านตามหนังสือนะคะ ข้านเจี้ยน ข้านเจี้ยน แปลว่า มองเห็น อืม เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เสื้อสีอะไรเอ่ย สีอะไรนะ สีเทาใช่ไหม สีเทา ภาษาจีนอ่านว่าคุยเซอร์ คุยเซอร์ คุยเซอร์ แปลว่าสีเทา อ่า อ่านตามเราซื้อนะคะ คุยเซอร์ คุยเซอร์ แปลว่าสีเทา เก่งมากค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะมาทบทวนพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ อ่า นักเรียนอ่านตาม นักเรียนอ่านตามเหล่าซื้อนะคะ เว่ย เว่ย ฮัลโหล ฮัลโหล หนิน หนิน คุณ คุณ หนินห่าว หนินห่าว สวัสดี สวัสดี 请问请问 ขอถาม ขอถาม เจ้า เจ้า หา คายห้วย คายห้วย ประชุม ประชุม หยีสาน หยีสาน ร่มกันฝน ร่มกันฝน ขั้น ขั้น เห็น มอง เห็น มอง ข้านเจี้ยน ข้านเจี้ยน มองเห็น มองเห็น ฮุยเซอร์ ฮุยเซอร์ สีเทา สีเทา โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราซื้อนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนคำศัพท์ที่เรียนมาวันนี้ทั้งหมดกี่คำนะ สิบคำใช่ไหมอ่ากลับไปทบทวนคำศัพท์ทั้งหมดสิบคำ ฝึกการออกเสียง แล้วก็จำคำศัพท์มาด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเราซื้อจะถามนะคะว่าคำศัพท์แปลว่าอะไรกันบ้าง โอเค งั้นวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เซียเซียต้าเจีย ขอบคุณค่ะ